ฮอจู
อันยง ฟังเมื่อลาของภาพใส่หมวกนี้ไม่เคยรอดเลยพี่อะ <laughs> ใส่แล้วเหมือนแบบคนตกปลา
จริง
ฉันสวัสดีครับ เช้านะ
คิดถึงฮอจูน
คิดถึงไหม
คิดถึง
ก็ได้แต่เธอ หัวใจไม่เคย อันยองอันยองอันยอง
อาทิตย์คิด
อยากให้เชียงใหม่มี theater เร็วๆจัง พี่รีนานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน เห็นรูปฟิล์มที่ถ่ายเธอยังดีใจโฟกัสเข้าสักทีเห็นแล้ว แล้วเธอเห็นที่เขาถ่ายรูปฟิล์มหรือยังที่ลง เขาเพิ่งเอาไปล้างมาแล้ว เต๋ ฝันที่ไม่กล้าฝันชอย <laughs> เต๋
อะไรอ่อยอ่ะ
เพื่อนกันเขาไม่จูบกันหรอกนะ
น้องเรียกเขายังไม่ เมื่อกี้หนูเปลี่ยนเป็นชื่อว่าอะไรนะพี่
ฮะ
อะไรเมื่อกี้หนูเปลี่ยนเป็นชื่อ
เธอเป็นตาล
ไม่ใช่หนูบอกโอเอลเป็นอะไรนะเอลเอลโอ
โอโอเอว
โอเอล
เจ้นบอกชื่อโอเอว วันนี้ไปเที่ยวไหนมามั่ง ก็ไปเดินไปคาเฟ่แล้วก็ไปเดินซื้อเสื้อผ้าค่ะ ไปกินขนมไปกินปิ้งย่างเต๋ แอบชอบพี่เจิ้นทำไงดีคะ ชอบจุ๊บจิ๊บเลยชอบจุ๊บจิ๊บเลยสิ
ชูวับชูวับ
พี่ฟอหนูสอบผ่านหมดเลยขอกำลังใจจากพี่ดีมากค่ะแหมเธอมาเรียกเขาพี่ แอบชอบเพื่อนที่ชื่อฟอจอดันอายุเท่ากันเนาะ เขาเหรอ พูดถึงซิตาปิ๊งหน่อยซิตาปิ๊งเขาอยู่ไหมเนี่ย ซิตาปิ๊งเหรอก็น่ารักดี เขาหน้าเหมือนกันมากเลยงง แต่บุคลิกจะต่างกันหน่อย โอเอ๋วคืออะไรโอเอ๋วเป็น
หรอ
ชื่อใน ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอแล้วก็จะเป็นขนมของ
สวยมากเอ้ยเอ้ย ต้องฟังแบบเวอร์ชัน
ภูเก็ตที่อยู่ในน้ำแข็งใสจะเป็นวุ้นขาวๆค่ะนี่เราดูมา
ว้าอยากเที่ยวทะเลจัง จริงปะ มีอีกนะแต่เดี๋ยวน้องมีนตักมาเพิ่ม โอ้ เปรี้ยวพี่ลีน่ากินไหมคะ อร่อยมาก
ไม่อยากกินขนมจีบอ่ะ
พี่เขียวอร่อยค่ะ มันจะเป็นแบบเปรี้ยว
เออ
น้ำปลาหวาน กินกับน้ำปลาหวาน จริงเหรอหนูว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยวแล้วนะ
ไม่ค่อยกินเปรี้ยวอะ
มีขอจิ้มเลยดิ ระวังหัวระวังหัวพี่ปอมันจะหยด ว้าว
ขนลุกเลย
ไม่เอาใส่จานได้ดิ เปรี้ยวมากเลย
เธอหัวเขา
พอที อร่อย
ถ้าวันเจ็บหวานมาก
ทีที่หนูกินตอนแรกไม่เปรี้ยวอันนี้เริ่มเปรี้ยวแล้วอะ
เรื่องจริง
สกิปให้หน่อยมันติดโฆษณา
หนาวมาก
หนักเกมเปิดเข้าประตูเรื่องนี้
ทำไมทำแบบนี้
พักก่อน
การไว้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ ไม่อิ่ม
ทำไมสิตาชอบแกล้งพี่มามิงคะฝากถาม
โห
อะไรมี
พอสวยมาก
ไม่เคยแกล้ง
แต่มีเพียงเราสอง
เรามีพยานทั้ง3คนว่าไม่เคยแกล้งพี่มามิง
ที่
เป็นออย
นายเป็นโรคเก่งหรือเปล่า
เป็นออย พี่จ้ำเป็นออยดิ
คิดถึงอยากเจอเลยอยากเจอมาก
คนอย่างที่เขา ฝืนเก็บรักไว้
ขนลุกเลยอะ
ไม่เคยอยากกินโจ๊กปะ
แค่
หรอ
หนาว ไม่กินครับ
ไม่เอาอยากกิน รู้ไหมว่าอะไรอยากกินอะไร
เรารู้
ใช่ไม่ใช่โอเอ๋วสิตาแต่เต่งไม่รู้ใจโอเอ๋วได้ไง ไม่รู้เรื่องเลยได้ยินแต่เสียง มะม่วง
ค่ะกินลูกชิ้นเหรอ
L W ไม่ใช่หมายถึงที่เราชอบกินกันบ่อยๆอะ
โอ้โหเรากินทุกอย่าง
ทำไม หัวโอเอ๋วไม่ได้กินควัน โอเอ๋วควันชาบูโอเอ๋วไม่ได้ใส่น้ำมะพร้าว ขอโทษนะเต๋เต๋ก็ไม่ชอบมะพร้าวไม่ใช่หรอ
ตั้งแต่รักฉันมีค่า เพื่อใครคนนั้นคนสำคัญ ฉันก็จะรักให้มีค่า อย่างที่เธอ มอบใจให้มา